สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมน้าชิตคนรักเกษตรนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูประโยชน์ของการปลูกมังคุด ร่วมกับสวนยางพารานะครับ ตอนนี้ตอนถ่ายวิดีโอนี้ก็เป็นช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับ มาผ่านสงกรานต์มาได้ประมาณสี่วันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ อายุก็ประมาณ จะครบสามปีแล้วนะครับมังคุดชุดนี้ แต่ก็ ปลูกไม่พร้อมกันนะครับ ประโยชน์ที่ผมเอ่ยไปก่อนหน้านะครับ ว่า ปลูกมังคุดร่วมสวนยางพาราเนี่ย ได้ประโยชน์ยังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เพราะว่ายางพาราที่ เรากรีดไปนะครับ สักพักหนึ่งมันก็ถึงอายุที่เราต้องโค่นนะครับ ถ้าโค่นแล้วเราก็จะต้องมาเริ่มปลูกไม่ว่าจะเป็น ผลไม้หรือปลูกยางใหม่ก็เริ่มนับจากหนึ่งใหม่นะครับ แต่ถ้าเราปลูกมังคุดอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็ดูครับ ตอนนี้ก็เม็ดกว่านะครับ ประโยชน์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ มังคุดช่วงเป็นผลไม้ที่คาย น้ำ เยอะนะครับ ยิ่งร้อนๆนี่เฉาเลยนะครับ ถึงกับตายเลยนะครับ ถ้าต้นใหม่ๆนะครับ นี่ต้นนี้อายุ ประมาณสามปีนะครับ เพื่อนๆครับ ดูใบนะครับ เพื่อนๆครับ นี่ครับ แตกใบอ่อน เยอะเลยนะครับ สวยเลยนะครับ ขนาดช่วงกลางเดือน เมษายนนะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆช่วงนี้ก็เป็น กำลังออก เลยช่วงออกดอกมาแล้วนะครับกำลังจะติดลูกเล็กๆนะครับ เป็นมังคุดในฤดูกาลนะครับ ช่วงนี้ นี่ครับเพื่อนๆครับ ถ้า มังคุดส่วนนี้ไม่มีระบบน้ำนะครับ เพื่อนๆครับ เมื่อกี้ผมก็เพิ่ง ลากสายยางนะครับ ลากสายยางยังไม่ได้ต่อระบบน้ำนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ คุณพ่อท่านยังทำไม่ไม่ไหวนะครับ ถ้าลากสายยางก็ต้องช่วยนะครับ ก็กำลังจะทำระบบน้ำนะครับ รอ งบประมาณอีกนิดนึงนะครับ เพื่อนๆครับ ไม่ใช่แค่ต้นเดียวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นๆนะครับ เพื่อนๆครับ ระยะห่าง ปลูกก็สิบถึงสิบสองเมตรนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าจะให้ดีสักสิบสองนะครับ นี่ครับ ก็ ยอดอ่อนนะครับ เป็นที่ต้องการของพวกแมลงนะครับ มากินยอดก็มีนะครับ ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรมันนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ สูงน้อยกว่าต้นที่แล้วนะครับ ไปดูอีกสักต้นนะครับ เพื่อนๆครับ สวนที่ไม่มีระบบน้ำนะครับ ถ้าปลูกใหม่ๆถึงกับตายเลยนะครับ ผม ผ่านไปเห็นนะครับ บางสวนนะครับเขาปลูกต้นยังเล็ก ระบบน้ำยังทำไม่ทันนะครับ หรือว่าลดน้อยไปก็บางครั้งช่วงนี้ก็ภัยแล้งนะครับ น้ำน้อยก็ถึงกับตายได้นะครับมังคุด ต้นนี้ก็สวยนะครับแตกยอดอ่อนเพียบเลยนะครับ โน่นครับไกลๆก็เป็นแถวของมังคุดนะครับ ระยะห่างก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตรนะครับก็แล้วแต่ การปลูกตอนเริ่มปลูกนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็ระยะห่างประมาณสามต้น สวนยางนะต้นยางนะครับก็ ต้นยางห่างกันระยะประมาณประมาณสามเมตรนะครับ ถ้าสามต้นก็ร่วมสิบเมตรก็ถ้าสี่ก็เป็นสิบสองประมาณนี้ครับ นี่ก็อีกต้นนึงครับเพื่อนๆครับ แตกใบอ่อนสวยนะครับ นี่ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็เป็นแนวทางนะครับในการบางคนก็อยาก ปลูกมังคุดนะครับก็ถ้ามีสวนยางอยู่แล้วก็ปลูกได้เลยนะครับ ถึงเวลาเราก็ต้องโค่นออกนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับปลูกระหว่างแถวยางนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มา แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับมาให้ดูว่าช่วงสงกรานต์นะครับช่วงเมษาก็ ร้อนจัดนะครับภัยแล้ง น้ำบางที่ก็ขาดน้ำนะครับก็ทำให้ตายได้ส่วนหนึ่งลดการตายของต้นก็ปลูกร่วมใน สวนยางหรือว่า ปลูกอาจจะมีกล้วยนะครับเป็นพี่เลี้ยงบ้างนะครับถ้าไม่มี ไม่ได้ปลูกในร่วมสวนยางก็หาปลูกกล้วยนะครับเพื่อ รักษาความชื้นนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ